สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับคู่มวยระหว่างนิโคคาริโลนะครับผมเจอกับทางด้านของสิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องนะครับผม ซึ่งจะต่อยกันในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนนะครับ เสาร์ที่จะถึงนี้นะครับผม ซึ่งการชกในไฟต์นี้นะครับ จะเป็นการขยับรุ่นขึ้นมาครั้งแรกของทางด้านนิโคคาริโลนะครับ นิโคนะครับปราบนักมวยไทยมาก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนะน็อกเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชนะคะแนนน้องโอฮาม่ามวยไทย และก็มีสะดุดแพ้ไฟล่าสุดนะครับ แพ้น็อกยกที่หนึ่งให้กับนาบิลอานานนะครับ นิโค ถือว่าเป็นนักชก ที่อาวุธ ครบเครื่องนะครับ มีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับ อาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่มีครบเลย หมัดเท้าเข่าศอก ลูกหนักลูกรุนแรงก็มีนะครับ นิโคจิตใจ เหี้ยมเกียมนะครับเผด็จศึกได้เผด็จศึกนะครับสำหรับทางด้านของนิโค ขนาดเมืองไทยที่ว่าทนๆนะครับ ก็ยังโดนนิโคล่อน็อกมานะครับ แต่ว่าเมืองไทยนะครับเป็นมวยบู๊นะครับ แล้วก็ตัวเล็กกว่าแรงปะทะเสียเปรียบนะครับ นิโคก็รอเอาซะเมืองไทยนี่ นอนนะครับ น่าจะเป็นยกที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาต่อยกับทางด้านน้องโอฮาม่ามวยไทย โดนน้องโอเตะขาลากนะครับ ยกแรกกระเพกเข้ามุมนะครับ ยกสองนิโคก็ ขาเจ็บๆนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นฝ่ายเดินเข้าหาน้องโอ น้องโอติดมุม โดนหมัดนะครับพายุหมัดของนิโคเข้าไป ร่วงแพ้น็อกในยกที่สอง นะครับ แล้วก็มาเจอกับนาบิวนะครับ นิโคก็เป็นฝ่ายเดินนะครับ แต่ว่าการป้องกันตัวของนิโคนี่ละหลวม ก็มาโดนของนาบิวนะเตะก้านคอนะครับ เสียนับนะครับ นับแรก หลังจากนั้นนาบิวก็ไม่ปล่อย นาทีทองให้หลุดมือนะครับ เข้าไปยำใหญ่ใส่สารพัดนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกประเคนใส่นิโคนะครับ กรรมการก็ยุติการชก นาบิวก็เป็นฝ่ายชนะน็อกนิโคไปได้ ในยกที่หนึ่งนะครับ เรามาดูฟอร์มของทางด้านของสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องบ้างนะครับ นักชกจอมเก๋าชาวไทยนะครับ คนนี้ ไปต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ร่วมๆสิบปีนะครับ ได้แชมป์มา ก็หลายเส้นนะครับ ทางต่างประเทศนะครับ ต่อยคิกบ็อกซิ่งนี่จนช่ำชองนะครับ แล้วกลับมาชกมวยไทยนะครับ ก็มีมาแพ้ ทางด้านของไฟล่าสุดเลยนะครับ ก็มีมาแพ้ให้กับทางด้านของชาโดซิงมาวินนะครับ ซึ่งเป็นการต่อยมวยไทยนะครับ ในรูปแบบมวยไทยกับชาโดนะครับ ซึ่งเกมการชก ก็เป็นแบบคู่คี่สูสีนะครับ แต่ว่ามาพลาดนะครับ โดนชาโดต่อยนับ น่าจะเป็นยกที่สอง จังหวะที่ทางด้านของสิทธิชัยเดินเข้ามาแล้วออกอาวุธหลวมนะครับชาโดต่อยหมัดขวาครับหน้าหงายลงไปกรรมการนับ และหลังจากนั้นชาโดก็พยายามปิดเกมก็ปิดเกมไม่ได้ ชาโดก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านสิทธิชัยมานะครับ แต่ไฟนี้นะครับรูปเกมคงไม่เป็นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าสิทธิชัยทำการฟิตซ้อมมาร่วมๆร่วมๆเกือบสองเดือนนะครับ แล้วก็มีการแก้เกมนิโคมาเป็นอย่างดีนะครับรู้ว่านิโคนี่เพิ่งขยับเวทขึ้นมาในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์เป็นไฟแรก นิโคเป็นมวยตัวใหญ่นะก็จริงนะครับ นั่นแสดงว่าเมื่อปล่อยเวทขึ้นมานิโคนี่การออกอาวุธหนักขึ้นก็จริงแต่ว่าความเชื่องช้าของอาวุธก็จะมีด้วยนะครับ และดูจากการชกไฟไฟล่าสุดนิโคมีการป้องกันตัวที่ไม่ดีเลยนะครับ นั่นก็เป็นจุดบกพร่องของนิโคที่ทางด้านของสิทธิชัยจะใช้จุดนี้เข้าโจมตีได้นะครับ เกมการชกของสิทธิชัยก็น่าจะจับจังหวะนิโคเพราะนิโคยังไงก็มาเปิดเกมแน่นอนครับ น่าจะอาศัยความหนุ่มสดสภาพร่างกายที่ได้เปรียบเดินกระทำแน่นอนนะครับ และสิทธิชัยก็จะน่าเป็นฝ่ายตั้งรับและออกอาวุธเน้นๆนะครับ และที่สำคัญสังเกตไฟล่าสุดนะครับ เปิดช่องให้ทางด้านของนาบิลถล่มน็อกมาได้ และก่อนหน้านั้นก็มีโดนน้องโอเตะขาลากมานะครับ ผมว่างานนี้นิโคไม่ง่ายครับ สิทธิชัยฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ เกมการชกในวันเสาร์ที่ห้านี้นะครับ ผมก็เชียร์นักชกไทยเรา ผมว่าโอกาสที่สิทธิชัยจะชนะน็อกนิโคเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่านิโคเป็นมวยที่เข้าอาวุธอาวุธหนักจริงแต่ว่าช้าและก็ละหลวมนะครับ ผมมองเกมนะครับ ผมมองเกมสิทธิชัยมีโอกาสล่อนิโคอยู่ครับน็อกไม่น็อกว่ากันอีกเรื่องนะครับ แต่ว่าผมว่าสิทธิชัยเอาอยู่ครับไฟนี้ใครๆมองว่าสิทธิชัยเป็นรอง ผมเชื่อว่าสิทธิชัยเอาอยู่ครับ